ผู้ว่านครสวรรค์เปิดการแข่งขันไทยแลนด์แชมเปี้ยน สองพันยี่สิบห้า สนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งภายในสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันสนุกเกอร์ไทยแลนด์แชมเปี้ยน สองพันยี่สิบห้า สนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย มีดร.พินโยนิโรธนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ นายจิตตะเกษมนิโรธธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ร่วมในพิธีเปิดและร่วมดำเนินการจัดการแข่งขัน โดยนายสัญญานินสุพรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสามจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะประธานชมรมสนุกเกอร์นครสวรรค์และประธานจัดการแข่งขันกล่าวรายงาน การแข่งขันสนุกเกอร์ไทยแลนด์แชมเปี้ยน สองพันยี่สิบห้า สนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย เปิดให้เข้าชมฟรีในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์มีนักสนุกเกอร์ชั้นนำของประเทศไทย อาทิวัฒนาผู้โอบอ้อม ตองสิทธิ์ชอย ปรมินทร์ด่านจิรกุล นุกอคอนหวัน เดชวัฒน์พุ่มแจ้ง แจ็คสระบุรี นพดลนพจร หนูดาวดึง ภาสกรสุวรรณวัฒน์ กรนครปฐม กฤษณัทเลิศ ซอสงขลา ณัฐนพงษ์ชัยกุล
รายงาน
ไบร์ทศรีราชา การแข่งขัน โดยนอกจากการแข่งขันสนุกเกอร์ หก แดงชิงแชมป์ประเทศไทย จังหวัดนครสวรรค์ยังได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ประเทศไทย ไทยแลนด์แรงกิ้งแชมเปี้ยน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อเนื่องอีกหนึ่งรายการในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย
ค่ะขอเสียงตบมือนะคะ